ครับท่านผู้ชมในช่วงค่ำนะครับ บ่ายแก่ๆถึงค่ำเดี๋ยวพามาเช็คในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ ก็ล่าสุดก็คือมาตามนัดนะครับในหลายๆพื้นที่ที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังก่อตัวในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ในช่วงค่ำวันนี้นะครับ ก็ หลาย ๆ จังหวัดนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในช่วงค่ำนี้ก็หลาย ๆ พื้นที่ก็เริ่มมีฝนนะครับบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็โซนอีสานตอนบนนะครับ เจอกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวนี้นะครับ เลยหนองคายอุดรธานีนี่นะครับ แถวบึงกาฬนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคเหนือก็เจอกลุ่มฝนนะครับ อยู่โซน ในส่วนของ แถวด้านตะวันตกนะครับ แถวด้านตะวันตก ด้านนี้นะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่แถวโซนล่างนี้นะครับ อยู่แถวโซนด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับ โซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี้นะครับ ที่เป็นกลุ่มเมฆฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก็อยู่แถวนี้นะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชตะกัวป่านี่นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แล้วก็อยู่แถวหาดใหญ่นะครับ นี่คือเป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ เป็นกลุ่มเมฆฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คในส่วนของ เรดาร์อากาศนะครับ เช็คในส่วนของเรดาร์อากาศก็จะเห็นนะว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับนี่นะครับ กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อยู่แถวอุดรธานีนี่นะครับ ที่กำลังตกอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ แถวอีสานตอนบนนะท่านผู้ชมจากเรดาร์ ก็จะเห็นนะครับแถวอุดรหนองบัวลำพูนะครับเลย แล้วก็สกลนครนะครับ นครพนมนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับ ที่กำลังตกนะครับ หลักๆนี้นะครับในโซนนี้จะมีนะครับไล่ไปนะครับนี่นะครับ แถวหนองบัวซอ อุดรหนองบัวลำพูนะครับ นากลางหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็แถว หลายๆพื้นที่นะครับที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะครับ วานรนิวาสนะครับ วานรนิวาสฝนกำลังตกนะครับ แล้วก็พรเจริญนะครับ วานรนิวาสพรเจริญ ฝนกำลังตกกันนะครับ พังโคนนะพังโคนสกลนครนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับกำลังตกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของอีกกลุ่มนะครับนี่นะครับ แถวกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ที่เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ตอนนี้นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ นครนายกนะครับแถวนี้นะครับ แล้วก็หลายพื้นที่นะครับ ฝนกำลังตก รวมทั้งนี่นะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ทับสแกนะครับ บางสะพานน้อยนะครับ แถวภาคใต้นี่ก็กลุ่มฝนเยอะนะครับ เพชรบุรีหัวหินนะครับ เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับ แถวตะวันออกนะครับ จันทบุรีและตราดนะครับ จันทบุรีตราดและระยองนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่ที่กำลังตกอยู่ตอนนี้นะครับ สอยดาวจันทบุรีนะครับ แล้วก็ตราดนะครับ ฝนกำลังก่อตัวขึ้นมาเยอะนะครับ นี่ในส่วนของภาคใต้นะครับ ข้ามอ่าวไทยมาจากภาคใต้นี่จาก ทางด้านประจวบคีรีขันธ์มาโผล่แถวนี้นะครับ แถวในส่วนของ ตะวันออกนะครับ แล้วก็แถวสุราษฎร์ธานีนะครับ มีแถวกุลบุรี แถวสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะเวลานี้นะครับ นอกจากนั้นในส่วนของโซนภาคใต้นี่นะครับ ภาคใต้ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ฝนกำลังถล่มหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะกระจายเยอะนะครับในช่วงค่ำนี้นะครับ ในหลายพื้นที่นะครับ ตั้งแต่ ด้านตอนบนของประเทศมาจนถึงในส่วนของตอนล่างนะครับ ก็ตรวจเจอกลุ่มฝนในหลายกลุ่มนะครับ มีน้ำโสม นายูง อุดรธานีนะครับ แถวนี้นะครับที่กำลังตกนะครับ ส่วนด้านเหนือนะครับกำลังก่อตัวก็มีแถวนี้นะครับ แถว เชียงใหม่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่โซนนี้นะครับ แล้วก็มีสวรรคโลกสุโขทัยนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลัง ละเลงอยู่ณเวลานี้ก็น่าจะ ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวไปเช็คในส่วนของเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ ดูในส่วนของกลุ่มฝนทางด้านใต้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้นะครับ เจอกลุ่มฝนเยอะนะครับ ดูกลุ่มฝนนี้นะครับที่กำลังก่อตัวนะครับนี่นะครับ แถวภาคใต้ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ฝนตกหนักนะครับณเวลานี้สุขิรินนราธิวาสนะครับ สุไหงปาดีนะครับ ลือเสาะนะครับ ยีงอนะครับ รามันนะครับ เมืองยะลา ยะหายะลานะครับหนองจิกปัตตานีนะครับ แม่ลานปัตตานี เมืองปัตตานีนะครับปนาและปัตตานี สายบุรีปัตตานีนะครับ หนองจิกปัตตานี แล้วก็หลายๆจังหวัดนับเทพาสงขลา จะนะสงขลานะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับ ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็แถวพุนพินสุราษฎร์ธานีนะครับ แถวพุนพินสุราษฎร์ แล้วจากนั้นก็พอมาไล่ดูอีสานภาคใต้ตอนบนขึ้นมานะภาคใต้ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นนี่ครับ เป็นกลุ่มใหญ่อยู่แถวนี้นะครับ บางสะพานประจวบนะครับ แถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็กระปอนะครับกระเปอนะครับระนองนะครับ พะโต๊ะชุมพร พุนพินสุราษฎร์นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในส่วนของภาคใต้ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ไปดูกลุ่มฝน ด้านสมุทรสงครามนะครับ ด้านภาคตะวันออกบ้างนะครับ ไปดูกลุ่มฝนตะวันออกก็เป็นบ้านนานครนายกนะครับอำเภอเมืองนครนายก องครักษ์นครนายกนะครับ ก็กลุ่มฝนภาคตะวันออกนะครับ ที่เพิ่งเคลื่อนที่ไปจากภาคกลางนะครับ แล้วก็มีแกลงระยองนะครับ ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้มะขามจันทบุรีนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนน่าจะต่อเนื่องไป ยังในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับ จากภาคใต้นะครับ ไปดูอีสานตอน ล่างนะครับ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่แถวนี้นะครับ แถวพิบูลมังสาหารอุบลนะครับ นาเอี่ยมอุบลนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝน ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สกลนครนะครับเรดาร์สกลนครก็จะเจอกลุ่มฝนเยอะนะครับ แถวนี้นะครับ เมืองหนองคาย แถวอุดรนะครับ แถวกุดจับ แถวหนองหานอุดร อุดรนี่ฝนหนักนะครับ เมืองทุ่งฝนนะครับ บ้านดุงอุดรนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนซึ่งจะไปเช็คจากเรดาร์ขอนแก่นเนี่ยก็จะเจอชุดใหญ่นะครับนี่นะครับ ก็จะชัดนะครับ ก็จะเห็นนี่ครับอยู่แถวอำเภอเมืองอุดรกำลังตกหนักนะกุดจับอุดร หนองบัวลำพูนะครับเมือง หนองหานอุดร บ้านดุงอุดรนะครับ เมืองหนองคายนะครับ เพนอุดรนะครับ ก็กำลังตกในหลาย ๆ พื้นที่เลยนายูงอุดรนะครับ น้ำโสมอุดรนายูงนะครับ แล้วก็บ้านม่วงสกล วานอนนิวาสสกลนะครับ อากาศอำนวยสกลพนานิคมสกลนะครับ เจริญศิลป์สกลนะครับ โพนสวรรค์นครพนมนะครับปลาบากนะครับ นาทมนครพนมนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับ ชนแดนเพชรบูรณ์นะครับ พึง3,000เพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ดูกลุ่มฝนแถวเหนือนะครับ เล็กน้อยภาคเหนือไม่เยอะนะครับ รอบนี้เวียงแหเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เล็กๆแถวปลายแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็ ดึกๆคืนนี้เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับ น่าจะมีตกในหลายพื้นที่นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ